สวัสดีครับ และนี่คือ Dreamteam Town ครับผม แหมวันนี้เรามาช้าไปหน่อยนะฮะ เกี่ยวไปได้เกือบครึ่งแล้วนะฮะ นี้ เขาว่าฉายเดียวเลยนะครับ เจ้าปานเจริญการช่างตู้แอร์ วี ไอ พี นะครับ นี่แอบโมมาใหม่นะฮะ ไปดีครับ ลื่นไม่มีสะดุด นี่ก็เป็นกขสี่หนึ่งนะครับ น้ำหนักดีเลยทีเดียวเชียว ก็ได้ไปแล้วสองอุ้มนะครับ สองรอบเต็มนะฮะ สองรอบเต็มหนึ่งอุ้ม ก็แนะนำนะครับ ข้าวสี่หนึ่งนะครับ น้ำหนักดี ข้าวแกร่งนะครับ ส่วนใหญ่ไปขายก็จะได้ราคานะฮะ แต่อย่าเกี่ยวกรอบมากนะครับ มันเป็นข้าวแบบพันธุ์คั่วอ่อนนะฮะ โดนนิดโดนหน่อยก็เลาะก็ร่วงเลยนะฮะ ต้องมีจังหวะดีๆนะฮะฝนนะครับ ล้อมเราได้ทุกพื้นที่แล้วนะครับ ทางเราก็ได้ปักตะไคร้ไว้แล้วนะครับ แหวกไว้นะฮะ โล่งเลยนะฮะฝนนะฮะ ก็ปกตินะครับ หน้าฝน ฝนก็ต้องตกอยู่แล้วนะครับ ก็น่าจะทันฝนนะครับ รอบนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้กับช่องทางทางสามช่องทางเราด้วยนะครับ ก็มีทั้ง YouTube นะครับ กดเข้าไป Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เวลาเราอัพคลิปใหม่ๆก็จะไม่พลาดกันนะครับ แล้วก็มี Facebook นะครับ เราก็ใช้ชื่อ Dreamteam Town เหมือนกันนะครับ แล้วก็ YouTube นะครับ ก็ถ้าเรามีออกเกียวที่ไหนนะครับ เราก็จะอัพเรื่อยๆนะครับ เพื่อไม่ให้ห่างหายกันเกินไปนะครับ ตอนนี้ เราก็มี สาม คันนะครับ มีเจ้าเดียวทรนง เจ้าพยูนนะครับ ไทยเซ็งยนต์การเกษตรนะครับ สองคันนะครับ แล้วก็มี ปานเจริญการช่างนะครับ หนึ่งคันนะครับ ตู้แอร์ วี ไอ พี นะครับ เราก็อยู่กันที่สุพรรณบุรีนะครับ อำเภออู่ทองนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ จะเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะครับ ทุกท่านนะ ก็มาปล่อยกันแล้วนะฮะ หรือยังอ้าวได้อีกนะฮะ ในอุ้งก็ข้างๆยังเหลือเยอะนะครับพี่น้อง มันก็เหมือนเป็นเหมือนกองทรายนะฮะ ฝั่งทางด้านนู้นก็จะหน้าแคบนะฮะ ใกล้เสร็จแล้วนะครับพี่น้อง ก็ฝนเริ่ม โดนลมพัดไปหมดแล้วนะฮะ ทันแน่นอน ทันฝนนี้แน่นอน วันนี้เสร็จแน่นอนครับ ขอขอสี่หนึ่งนะครับ เรามาดูกันน้ำหนักจะดีไหม ที่ผ่านมาก็น้ำหนักดีนะครับ ข้าวแกร่งดี อากาศอบ อบอ้าวครับ ร้อนใช้ได้ ไม่รู้ฝนจะลงมาวันไหนนะฮะ เมื่อคืนมา เมื่อคืนก็ลงมาปล่อยๆนะครับพี่น้อง แดดร้อนดีจังเลยฮะ เหงื่อท่วมหมดแล้วฮะ